ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องความรักชาวพฤษภนะคะ ประจำเดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2565 นะคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดแต่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ท่านที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเรือนเกิดสามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี ดูได้ทุกกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลย เช่นเดิมค่ะทุกท่าน คลิปนี้แบ่งเป็น2 part part แรกจะเป็นในเรื่องคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน part ที่ 2 เป็นเรื่องคนโสด การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าเอาไปตัดสินจะไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราเป็นอันขาด มันอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งหรือไม่ตรงเลยก็ได้บางเหตุการณ์อาจจะเคยเกิดหรือไม่เคยเกิด หรือบางทีอาจจะเป็นแบบ vice versa เป็นการสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น การอ่านไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะ ไพ่ออกมาแบบไหนแบบนั้นนะคะ ต้องขออภัยเรื่องเสียงดังบางทีจะมีเสียงน้องแมววิ่งเล่นวิ่งผ่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องของชาวพฤษภนะคะ มาดูกันนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ราศีพฤษภทั้งคนที่มีประเด็นความรักและคนโสด ประจำเดือนกันยายนปี 65 จะเป็นเช่นไร ผลการทำนายมีตั้งแต่วันที่คุณเปิดเจอคลิปนี้จนถึง 30 กันยายนปี 65 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะ เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะ ชาวพฤษภนะคะ โดยการเปิดไพ่10 ใบสถานการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นเช่นไร สี่ดาบนะคะ ไพ่ Judgment นะ ไพ่เจ้ากรรมนายเวรเนาะ ราชินีถือเหรียญ The Emperor 7 เหรียญนะคะ ราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วย ราชาถือไม้เท้า 8 ดาบ แล้วก็แฮงแมนนะคะ ทุกคนผู้อ่านมองว่าชาวพฤษภคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจน ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความเขาเรียกว่าไง ห่างไกลกับคนที่กำลังดิวอยู่หรือเปล่านะคะนะ อาจจะทำงานไกลคนละที่ หรือบางทีอาจจะมีเรื่องราวของการเดินทางของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง และไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขาน่าจะเจอกันจากการแนะนำของเพื่อน จากกลุ่มงาน งานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานแต่ง หรือในเรื่องของการไปอบรมการสัมมนา หรือบางคนอาจจะเจอกันจากโซเชียลก็ได้นะคะนะมีคนแนะนำให้ก็ได้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ชาวพฤษภคนมีประเด็นความรักคุณดีลกับใครก็ได้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะ ต่างคนต่างนิ่งเงียบหรือเปล่า ต่างคนต่างถอยออกมาในความสัมพันธ์หรือเปล่า มีแค่คุณกับเขาเท่านั้นที่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมาถึงขั้นไหนนะคะนะแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะพยายามที่จะทำให้แบบอีกฝ่ายหนึ่งนะรับรู้ว่า ยังมั่นคงนะยังคิดถึงแล้วก็เหมือนแบบว่าอยากจะสร้างอนาคตร่วมกันแหละแต่ทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกน้อยใจนะเหมือนกับว่าไม่ค่อย take care ไม่ค่อยดูแลเหมือนแต่ก่อนคิดถึงต่างคนต่างคิดถึงกันแต่ Hanged Man เข้ามาผู้อ่านมองว่า ความมีอีโก้สูงทั้งคู่นะคะแล้วก็ชาวพฤษภคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ ไม่คุณก็เขามีการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนี้มันจะใช่ไหมหรือเราควรจะถอยนะคะนะเรื่องราวความสัมพันธ์ต่างคนต่างรักกันอย่างที่บอกเลยแต่เวลาแล้วก็ ในช่วงของ แต่ละคนมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันเลยทำให้เกิดการน้อยอกน้อยใจนะคะเขาให้คุณเป็นตัวจริงนะเนี่ยราชาถือไม้เท้าคุณก็มีเขาเป็นตัวจริงเหมือนกันก็แสดงว่าคนสองคนนะต่างคนต่างโสดแล้วมาคุยกันทีนี้8ดาบนะคะเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะพูดว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะอยากจะบล็อกไปหรือเปล่าตอนนี้นะคะเหมือนอยากจะถอยในความสัมพันธ์นะเหมือนรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะหรือคุณอาจจะมีบางเรื่องนะที่ปิดบังกัน มันเหมือนกับว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่ยังไม่สามารถบอกได้นะอาจจะเป็นเรื่องราวของอดีตคนรักเก่าก็ได้นะคะนะสถานการณ์ช่วงนี้ผู้อ่านมองว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เอาล่ะนะเรามาดูหน่อยว่าความรู้สึกของชาวพฤษภนะที่ เขาดิวอยู่กับเราเนี่ยคนคนนี้นะเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะชาวพฤษภมาดูกันโดยการเปิดไพ่5ใบเป็นความรู้สึกของเขานะคนที่ดิวอยู่ด้วย ตรงนี้อย่าไปใส่ใจนะทุกคนไม่ได้ตรงกับใครนะ Devil นะคะสี่เหรียญ ราชาถือถ้วย Hierophant แล้วก็สี่ถ้วยผู้อ่านมองว่าสิ่งที่เขาคิดตอนนี้และรู้สึกคือเขายังรักคุณนะ Devil เขาตัดคุณไม่ได้หรอก <coughs> เขายังรักยังคลั่งไคล้คุณอยู่เลยสี่เหรียญเขามีฟอร์มตอนนี้นะเหมือนกับว่าเอาละคิดถึงแค่ไหนเขาต้องเหมือนนิ่งๆไว้ก่อนนะคะอาจจะด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยก็ได้แต่เขามีแอบหึงแอบหวงคุณนะคะราชาถือถ้วยตอนนี้เขายังมั่นคงต่อคุณอยู่นะคะ Hierophant เขาอาจจะปรึกษาผู้รู้หรืออาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้สี่ถ้วยเหมือนเขาแบบกำลังตัดสินใจว่าจะ inbox มาหาคุณไหมจะทักทายมาหาคุณไหมตอนนี้นะคะเหมือนเขากำลังคิดอยู่นะแต่เขาก็กลัวว่า ถ้าเกิดว่าทักทายเข้ามาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่านะคะนะเขากลัวว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะยิ่งทำให้ต่างฝ่ายต่างแบบว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์หรือเปล่าแล้วเขาก็ดูเหมือนว่านิ่งๆไปก่อนช่วงนี้ยังรักและยังคิดถึงคุณอยู่นะ อ่ะมาดูคุณสิว่าคิดยังไงรู้สึกยังไง ในความสัมพันธ์ ไพ่วงล้อโชคชะตานะคะ ไพ่เดอะมูน 6เหรียญ 7ไม้เท้า 2ถ้วย ผู้อ่านมองว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ เหมือนมีอะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกแบบ move on ไม่ได้ ถ้าเกิดเหมือนกับว่าจะตัดความสัมพันธ์อ่ะ มันเหมือนมีบางอย่างที่แบบมันผูกพันนะคะ มันเหมือนมีบางอย่างที่ยังห่วงใยเขาอยู่ ไพ่เดอะมูนคุณน้อยใจอ่ะ ตอนนี้นะ คุณน้อยใจในความสัมพันธ์ ดูเหมือนเขาไม่มี action อะไรเลย6เหรียญคุณต้องการให้เขาแบบติดต่อกลับมา ต้องการให้เขาอธิบาย ต้องการให้เขาแบบขอโทษ บางสิ่งบางอย่าง 7ไม้เท้า ตอนนี้คุณเหนื่อยมากเลย คุณอยากพักนะคะ 2ถ้วย คุณก็ยังมีความหวังนะว่าความรักครั้งนี้คุณ2คนจะกลับมาจูนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูว่าบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะออกมาในรูปแบบไหน บทสรุปจะเป็นยังไง คนมีประเด็นความรักนะ บทสรุปจะออกมายังไงนะ5ถ้วยนะคะ ไพ่เดทนะคะ 3เหรียญ 7ถ้วย 9ไม้เท้า 2เหรียญนะคะ Justice 5ดาบ 8เหรียญ แล้วก็ 4ไม้เท้านะคะ ผู้อ่านมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะ คนมีประเด็นความรักชาวพฤษภนะ มันเหมือนกับว่าคุณสองคนยังน้อยใจซึ่งกันและกันอยู่ คุณก็น้อยใจเขา เขาก็น้อยใจคุณนะ มันเหมือนว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงหรือเปล่านะคะ แนวโน้มเนี่ยมันนิ่งมากเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยต่างฝ่ายต่างรอคำอธิบาย ต่างฝ่ายต่างรอข้อความ ต่างฝ่ายต่างทบทวนความรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะไปต่อไหม หรือยุติแบบนี้มันเหนื่อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆอยู่แบบนี้หลายครั้งแล้ว ผู้อ่านมาว่าคนสองคนนะยังจะวนอยู่ในลูปเดิมแหละ เพียงแต่ว่ากำลังชั่งใจว่าเนี่ยจะตัดสินใจติดต่อหากันก่อนดีไหม คุณก็กำลังตัดสินใจว่าจะ inbox หาเขา เขาก็กำลังตัดสินใจจะ inbox ต่างคนต่างรอข้อความนะคะ 5ดาบนะคะ เนี่ยเพราะนึกถึงเรื่องราวต่างๆ เหมือนกับว่าใครบางคนเนี่ยในเนี้ยทำอะไรลับหลังและไม่ยอมรับผิดชอบอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รับผิดชอบในความรู้สึกไม่รับผิดชอบในการกระทำนะคะ ต้องการคำขอโทษ ต้องการข้อความนะคะ นะ คนสองคนยังมีความหวังในเรื่องของงานมงคลร่วมกันอยู่นะ ผู้อ่านมองว่าคุณก็รอข้อความ เขาก็รอข้อความในการทักทายในการ inbox หากัน ซึ่งไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะ ความสัมพันธ์มันยังได้ไปต่อ แค่ต่างคนต่างงอนกัน แล้วก็เหมือนอีโก้สูงทั้งคู่ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทักมาก็คือจบแล้วตอนนี้นะคะ รอข้อความนะคะ มาดูให้กับคนโสดมั่งนะคะ คนโสดเป็นไง ชาวพฤษภนะ คนโสดเป็นไงมั่งเอ่ย 6ถ้วยนะคะ วงล้อโชคชะตา Devil 10ถ้วย 10ดาบ The Empress 3ถ้วยนะคะ 1เหรียญ Lover แล้วก็ Chariot คนโสดชาวพฤษภนะ ชีวิตของคุณช่วงนี้เหมือนว่าตัวคุณเองกำลังผันตัวเองนะคะ มาเป็นเจ้านายของตัวเองหรือเปล่า บางคนออกจากงานประจำหรือบางคนอาจจะทำงาน2อย่างควบคู่กันไป ชีวิตกำลังลุยอยู่กับงานนะ แล้วก็เหมือนกำลังแบบมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างนะคะสำหรับตัวเอง เช่น ถอยรถใหม่ สร้างบ้านใหม่นะคะกำลังทำเงินเลยนะช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณกำลังประกอบธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณมาถูกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะนะ ก่อนหน้านั้นคุณเคยดีลกับคนอายุน้อยนะคะ อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาเป็นคนหน้าตาดีเมื่อจะเป็นกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลยนะคะ และอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะ ต่างชาติก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่ไปทำงานอยู่ต่างชาติก็ได้ วงล้อโชคชะตานะคะทำให้คุณสองคนได้เคยเจอกันโดยบังเอิญนะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้ว แล้วก็มาบอกคุณทีหลังทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดในเรื่องของความรักที่ผ่านมา 10 ดาบนะ มันเหมือนแบบว่า อะไรก็ตามน่ะ มันกำลังไปในทางที่ดีแล้ว แต่สุดท้ายนะคะนะ มันเจ็บปวดโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวตั้งใจนะ ไปรับรู้ว่าเขาอาจจะมีครอบครัวนะคะ The Empress นะคะนะ จนทำให้คุณมองว่าเอาละเราก็มีคุณค่าในตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์มันยังเป็นแบบนี้ไม่มีคำตอบคุณถอยออกมานะคะ 3ถ้วยคุณไม่เป็นตัวเลือกของใครแน่นอน 1เหรียญคุณกำลังมองอนาคตนะ มองเรื่องเป้าหมาย เรื่องการงาน เรื่องเงินนะคะ Lover นะคะ คุณยังศรัทธาในเรื่องความรักอยู่นะคะ คนที่คุณเคยดีลอยู่ด้วยอย่างน้อยนะ ก็ทำให้คุณได้มีความสุขครั้งหนึ่ง Chariot นะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีการเดินทางนะ อาจจะไปเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ หรือการติดต่อเกี่ยวกับงานราชการก็ได้ มาดูว่าชาวพฤษภคนโสดนะ คุณจะมีใครเข้ามาไหมในเดือนกันยายนนี้นะคะ คนโสดเป็นเช่นไรเอ่ย The Star นะคะ 4ดาบนะคะ 10ไม้เท้า The Fool เด็กถือถ้วยนะคะ ราชินีถือเหรียญ ไพ่ The Moon 6ไม้เท้า The Empress แล้วก็3ถ้วย ผู้อ่านมองว่าคนโสดนะคะ ชาวพฤษภคุณมีความสุขเกี่ยวกับการที่แบบได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนกับครอบครัวหรือเปล่า คุณไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามาเลย มีคนมาชอบคุณนะ แต่คุณมักจะบอกว่าคุณขอพัก และคุณมีภาระตอนนี้ที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับครอบครัว คุณกำลังเปลี่ยนแปลงเรื่องสังคม ตอนนี้คุณอาจจะ ออกเที่ยวกับเพื่อนบ้าง แต่ก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะไปไหน แต่ตอนนี้คุณอาจจะไปสังสรรค์ไปเฮฮานะทำให้ชีวิตของตัวเองได้มีความสุข เหมือนคุณลุยธุรกิจนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเนี่ยการเงินของคุณกำลังจะเฟื่องฟูนะคะ The Moon ถึงแม้คุณเหงาก็ตามนะ แต่คุณนะอยู่กับงานนะคะนะ The Empress ตอนนี้คุณกำลังจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบางคนนะคะนะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคนโสดนะ มีคนมาเมียงมามองนะ แต่คุณไม่เปิดใจ คุณขอลุยงานลุยเงินนะคะ แล้วก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนอยู่กับครอบครัวนะคะนะเดือนนี้อาจจะยังไม่เปิดใจเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภทั้งคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดไม่ได้ตรงกับใครนะทุกคนนะอย่าเอาไปใส่ใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราไพ่ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ